แมงอีหลากินได้ สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อป้าลุง เอฟ ซี ทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อเนาะพูจ้ากันลูกพูจ้ากัน พูจ้ากันอีหลาเห็นยังอมพูดอมพูดอยู่นะ ขัวแมง แคงจ้าป้าลุงแมงยังลูกยานบอล อยากกินเผากว่านะเห็นว่าไปเอาโต๊ะไปเอาโต๊ะหลามานั่งไปผูโต๊ะไป เอามาไปโต๊ะเอาไปเอามาไปเอามาเริ่มมาเริ่มมานั่งพี่เด้อ เออเอามานั่งใกล้กันพี่ กินบ่แม่จะเอาแมงให้กิน ป้ากินบ่ นะ มานั่ง ไปกินแกงไหมวะ อืม อืม ครับ อืม นี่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 หลากกินตัวนี้ ว่าแมวให้ อ่ะแมวให้อ่ะ อืมบอกกินเนี่ย อ่ะ แมวใครแม่ แซ่บป่ะแซ่บป่ะ เห็นอ้ายไปอ่ะ ไอ้นี่แปลน้ำแข็งลูกอ่ะ ขอไปลุงอ่ะ ขอกับมันเครื่อง ของปวดไปด้วย แมงกะดิ้ง เอาแม่สิแกให้ อยากกินบ่ ไข่มันบ่ บ่
ไม่ด้วย
บ่บ่แม่เอาตีนน้องให้ก่อน อ่ะ เอาจะกดมัน มันคาคอเลยลูก อ่ะ เอาอ่ะ นี่ไข่มันเหรอ จกอ่ะ ตัวแม่มันไข่ เอาไปลูกอย่าไป แฮ่ ลมพัดแต่มาไหมลูก ทำตัวผู้มันเผ็ด ถ้าปนแซ่บๆไปพี่น้อง นั่นค่ะ อ่ะ เดี๋ยวบ้ามันแข็ง บ้ามันแข็งเผ็ด อืม
เป็นแต่หึงอะไร โอเค
อืม ตัวมันเผ็ด
มาให้เอานั่นไปพากินแล้วนะ มันห้ามใช้พากินได้ไหม
จะพาว่าเอามันแข้งมาให้พากินนะ มันแข้งให้พา อืม อืมให้พาเนี่ย
บ่หยอกอยู่ละ แต่เด้อ แต่เด้อ
เอาลูก
กินข้าวก็ตัว
กินข้าวกับแม่กินไนเนาะ อ่ะ
ไม่
เออกินข้าวกับแม่กินไนห้องปลาลุงเนี่ยห้องปลาลุงกินไน
อืมยังแค่มีไข่ห้องเนาะ
มันไข่ได้ตัวตัวตัวแม่ไข่ไข่กูตูได้ แซ่บ
แถมแล้วแถมให้ตัวหนึ่ง
อืม
กินไหม
กินไหน
ที่พ่อเอาใส่ตู้มันเลยตาย
กินนะ
กินไหมกินไหนบ่ ให้แม่เลือกตัวไข่ให้เด้อ แม่ปิดปีกนอกอ่ะ
กินไหม
แม่งบอกกินแมงแคงนั่นมันสีปักปากลูก นี่เอาเอาแม่ง่ายเอาแม่ง่าย เอาเขา อืม เขาคือ ให้แม่สิปิดปีกมันให้ไหม ตัวแม่มันไปคืนพอดี
มีแต่ไข่ดิ
อืมไม่อยากใคร เอาแม่เอาหายแล้ว อืม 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 แซ่บดีพี่น้องอ่ะ แกงไก่น้องพากินแม่ลูก มาสิมา
แม่เนาะ
นี่สิป่ะ ได้บอลแข็ง
เนี่ยแกแล้วนะ
สิได้ได้ป่ะ เดี๋ยวบางกล้องเพื่อ เดี๋ยวมานั่งไง เออเออ บอกไปพาบ่ <laughs> เออ
เห็นว่า พี่จะว่าได้ทางกายขึ้นหน้ากันไปยัก
อืม อืมเอามาพริกมันออกกัน อ่ะ ได้ลูกข่อยหมักกินแห้งแล้วเนี่ยใช่ป่ะ ใช่ป่ะ อืมใช่ค่ะ ข้าวข้าว
ก็ กกกกกกแน่แน่
เฮ้อ
กกแน่แน่
ขอไข่นี่อืมพามึงไง ขอได้แม่ ขอไข่ <laughs> ขอไข่มัน เบิร์กแม่จะแก้ให้แม่แก้ให้เดี๋ยวมันสิตามกะลูก แม่แก้ให้เด้อ เออไก่เดียวก้อนเห็นว่ากันเนาะตัวล้อนี่กว่านะ ขอไข่มันได้แม่ว่ะ ให้ชิมไหมชิไร ขอบใจเน่ เจ็บบ่ อืม อืม เจ็บบ่ หืม เบิ่งแม่แกให้ มันเพชรถือโจนเพชรแบบนั้นนะฮะ
ใหม่ได้ไหมติ
ตัวได้จงให้พาน่ะ
จงให้ผ้ากินนะเด้อ น้องวาสนา
ไปให้พาไป
จงมาให้เอ้ยผ้ากินนะเด้อผ้าจะพากินกับข้าวแกงใหม่เด้อ เอาเนี้ยเอาเนี้ยเอ้ยผ้ายังไม่กินตอนนี้ เอาเอาตัวไปกินกับแม่ตลอดตอนนี้ไว้ เอาให้แม่กินเลย ตัวมาทำอะไรอยาก
เอาไข่มันนะ นั่งลงนี่นั่งลงนี่นั่งลงนี่แม่จะแก้ให้นี่แม่จะแก้ให้กินบ่จีนายนี่กินบ่แมงนี่แมงจิ้งหรีดนี่แมงสดิ้งนี่ กินบ่ ฮะ ใช่ปะ
กับ
ฮะ แซ่บเอาอยู่บ่
อี
เอาอีกเอาตัวไหน
ใจ
โอ้ยโอมพูดโอมพูดว่ากูโต แม่ชื่อเสด้มาให้ลูกแบบนี้มักแท้นี่ มักแบบเดียวก็แม่จ่อยเลย
ตึง
เออปลาลุงกินเด้อสิดอก
กินเนอะ
แม่แข้งได้สิดอก
มิงไก่
หล่าแม่น้ำแข็งละ
เฮ้ย
ให้ไอทิศ ห้องไอทิศดูไอทิศกินบ่เถอะให้อ้ายไป
บ่ได้บ่ได้ บ่ได้บ่ได้ แล้วพามาต้มต้มสิ เดี๋ยวสิมา ตีตี
เอาอะเอาลูกอะ มาเลย มา หล่าเอาเนี่ยมันแค่น้ำน่องอะล่ะ
มามาเลยค่ะ มา เอาเลย ขอบใจเด้อ ขอบใจ
ฉันมักกิน
เดินลงไปลงไป
แม่มักกินแบบเดียวกับ
ลงไป
กับป้าจ่อยเลยพี่น้องเนาะ
ลงไป
ป้าจ่อยก็มักกินมักกินแบบ แมงอันนี้แซ่บ
ด้านหน้าตั้งบ่ย่านอยู่นี่
แมงกินนาย ตั๊กแตน ที่ป้าจ่อยมัก แมงขนุนเนี่ยบ่มัก
นั่งหาแล้ว
แมงกินนายยังก็มัก มาเอาไปดูมาเอาแม่ มาเอาแม่แม่แก้ให้นี่ มาเลยมาเลย บาดเอ้ย บัสนะ มาเอาแม่ลูกแม่กินนายนี่ นี่ตัวไข่ๆอันนี้สาวคุ้มเพิ่นซื้อมาตัวนี้พี่น้อง ตัวนี้ป้าจ่อยซื้อ ตัวละพันกีบ แต่มันแซ่บไปพี่น้องมันหอม มาแล้ว เอา นั่งลงนั่งไป นั่งกินดีๆนะอืม บ่เอาตัวนี้นี่ตัวนี้นะแม่เด็ดให้ เดี๋ยวแม่แกะให้
ไอ้นี่เราเสีย เพื่อนเราพี่ ดังเสียเนี่ยออกมาเป็นห้องนั่งกินตำเลย
มือดมมันเด้
อืม
กันท่วงเอาอยู่อ้าวพ่อบ่อยู่เลย หลังคาเพนะฮะว่ะ ยำกัน อืมอย่าถิ่มหัวกินนะแม่ อืมกินข้าวกินแน่ อืม ดูเราเมืองคีบอันนี้เราบ่กินแล้วนี่จะมาให้หลานแล้วแหละ มาว่า เราซื้อแล้วก็สิมาให้หลานแล้วแหละ ประตูเราอยู่หน้าผู้เดียวบ่ล่ะ
อืม
แม่ก็จะว่าสิเป็นไข้ยักเสียงปากจนเปลี่ยน
โอ้โหดิ
ไปบ้าน บ้อนก่อนเด้อว่ะ เอามา เอาไหม แซ่บบ่ แซ่บอยู่บ่ แซ่บทำแซ่บนะแม่จะแก้ให้แซ่บบ่ บอกบอกป้าลุงดูบอกป้าลุงบอกไม่ตู้ประตูมึงดูแซ่บจะบอกคนก่อน แซ่บบ่ ไข่กูตู แซ่บบ่ลูก อืม มันจกเอาบ่ มามือหลาน แซ่บบ่ แซ่บบ่ กินจนบ่ปากบ่เว้า บอกปลาลุงแน่แซ่บค่ะมาเด้อมาเด้อเฮ็ดอะไรมาเด้อมาเด้อนะ
มูด้วย
มาเด้อมากินแมงยัง
มูด้วย
มาพี่มากินแมงแคงเด้อจ้ะห้องปลาลุงอยู่ห้องปลาลุงน่ะ <laughs> เอาไข่มัน มันบ่ค่อยมีซีนพี่น้องเนาะนอกจากไข่กินไข่นะ มาแม่แกให้ไหม แม่แกให้ อย่าเอาแม่ตัวผู้มันเผ็ดอ่ะ อย่าเอาลูกมันคาคอได้ นี่นี่นี่แม่เฮ็ดให้นี่
เออ เออ
อืมค่ะ
เออ เออ
เอาจกเอาไป พอบ่ พอบ่ พอกินดิบ่ อยากบ่ มันหอดบ่ได้เผ็ดเลยเพิดไปจ้ะ ด่าเอ้ย มันจะใคร พี่บางมันอีกก่อนบางอืมถิ่มลงโลดนะแม่เคี่ยวกินน้ำนัวมันอยู่ว่ะ นะ ไอ้บ่ ไอ้บ่ อีก อืมอมคักอมนี่ลูกเอ้ย อืม ไอ้วะ
น่ะ
พอ
น่ะ
มาตรงมันไข่
ไก่ กินไก่
อืม
กินไก่ กินไก่ กินหมูด้วย
มันบอกไข่ อ่ะ
กินเลย
จงมาให้ผ้านะกัว มึงจีมันกัดปากนะฮะ พอแล้วมั้งแม่แก้ให้แม่ บ่อยากยาวไปยาเออเออโอเคโอเคแกะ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 เดี๋ยวแก้ให้เดี๋ยวแก้ให้ อย่าอมไหมลูกอย่าอมแม่มันมันปากปากนะฮะ กะมันแข็งนะฮะ กัดปากกัดปากเอามีไผ่กินนะ เอาเอาแมวให้เอา เอา แซ่บบ่ ฮะแซ่บบ่อยู่ แซ่บ บ่งึกหัวแซ่บบ่ออกมาจากปากนะ พอพอเริ่มเริ่มเด้ออ่ะอ่ะแม่สิแก้ให้อีกตัวหนึงอ่ะอ่ะ พอแล้ววันนี้พอแล้ว แม่ไหนมูกินแน่วันนี้ ฮะ เอาน้ำบ่
อืมเจ็บแล้ว มันบวมแล้ว โอ้นอนสบายแท้ อืม นอนสบายแท้ อืมนอนสบายแท้ ไปไหน มาตู้ไปไหนมาตู้ไปไหนน้องวัฒนาเห็นว่ามาตู้ไปไหน
ตาย อิ่มแล้วบ่ แม่มันไปเด้อ
ถึงมา
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดกล้องแม่อย่าเฮ็ด no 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 อย่าเฮ็ดเด้อชาติแม่สิโดนลูกละ อืม น้องมาจะบอกเรื่องไหมลูกเอาถังขยะไหมแม่ไหม แม่ถิ่มขยะ ขอบใจจ้า เบิ้งแม่สิถามนี่เบิ้งเบิ้งแม่สิถามนี่แม่ยังนี่แม่ยัง แม่ยัง แม่ยัง ใช่นะ นี่นี่แม่แกะให้เลยนี่นี่นี่ตัวแม่แกะนี่นี่นี่เอาได้ไหม นี่แม่แกะออกจากนี่
ตัวใหญ่ป่ะ
ฮะ
ตัวใหญ่
ลาเอาไหมล่ะถ้วยใหญ่ตักแกงเอาไหม
ไหน
อยู่ในตู้ได้ถ้วยใหญ่เฮาได้ไปตักแกงใหม่เฮือนอยู่อ้วนได้ นั่งนั่งลงกันนั่งลงกันนั่งลง อ้ายเมื่อแล้ว <laughs> มองอาตีนก่อน เดี๋ยวบุกพอไปลูกไป บุกพอไม่กินข้าวไป
เอานอนบ่
อืม ห้องพอให้มากินข้าวไปลูกไป ห้องพอบุญมากินข้าวเด้อไปห้องไป ห้องไหม อ่ะ ไปไปปลุกพอมากินข้าวไป ไป ไป ให้ไปห้องพอไป
มา
พอกินข้าวเถอะ ห้องกับแม่ห้องกับแม่ห้องเรานะแม่ พอกินข้าวเถอะ อ้านอนเฉยมึงไงพ่อเจ้านะนอนตุ้มผ่ากระจูดอยู่นี่ ไปไปห้องพ่อไปปลุกพ่อไป ไปลูกไปปลุกพ่อไป ปลุกพ่อกินข้าวไป เออไปกินข้าวสิหรอก ห้องนะแม่ปลุกแล้วนะแม่ ไปกินข้าวแกงไม่ชุกแล้วจ้ะ บอกไหมลูก พอชุกแล้วแกงไม่อ่ะ ไป อ่าบิดคีน มึงไง ห้องพ่อไปลูกไป พ่อค่ะ กินข้าวเด้อค่ะ ไปแม่ไปไปห้องพ่อเปล่าห้องพ่อไปกินแมงมั้งแมงแคงเด้อเชียว
ตาบู
แล้วพ่อไปเจ้าเด้อ ไปไป
ตาบ
ไปออกูนอกไป
ตาบู บู
โอ้ห้อง ลูกห้องพ่อกินข้าวค่ะ <laughs> มาแต่งงานรองเลยไม่ได้ไปใส่เลยพี่น้องอะเนาะพ่อบุญเลย ยังบ่บ่ได้ออกไปเวียกเลยมื้อนี้ นอน <laughs> นอนหอมแก้มลูกป่ะ สาวขี้ดื้อ ขี้ดื้อกว่าเก่า ดื้อกว่าเก่าลูกชาวกะ มึงไงฮะ
ไป ลูกไป
ไปไปไปพาพ่อไปกินข้าวไปใช้แมงแมงอะไรใช่พ่อกินนะลูก บ่าวแมงไม่พ่อดู อ่ะโลดโดดหนึ่งสองสามฮึบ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  อืมเอาไปให้พ่อไปใส่ใส่แมงได้ใส่แมงอีหลากินแซ่บนะ โอ้ให้พ่อรู้พ่อย่านจักอือจัก บอกเอาตัวนะเอาตัวนี้ให้เราเอาตัวนี้เอาตัวนี้ให้เราไป เออให้เราไป ให้เราอยู่ใส่เราลูกเราสิย่านจักนะอือใส่เราเลย
เอ้ย
เราออกมาเลยเอาไว้พอลูกเอาไม่แข้งให้ได้
ไปพอเขา
ไปเลยมึงเนี่ยพี่น้องพอคิดข่าว เอ้ยไปเลย ไปเด้อตีดุ
ไปด้วย ไปตรงไหน
บ่เอาลูกบ่เอาโทษแม่เอาอินมากินนะแกงไหม้นะแล้วเลย
เอาไปเลย
มันเฮียได้ดูบ้างมาหาได้บ้างมาเนี่ยเดี๋ยวอาทองตักแกงมาไหม้มาก่อนเขาจะออกไปกินอยู่นอกเด้อ อาทองตักแกงไหม้มาก่อนมันเฮียแม่ว่าฮะ ตาต้องบอกไปเลยพังอะดิมันสีเฮียนะดู ลูกให้คือบอกอึ่งแห้งบอก กินแล้วมันคาคอนะฮะเอาออกลูกละ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยแล้ว
เอ้ยเมียนเมียนให้เมียนให้มูเมียนให้ไอเอ้ยพาแกให้เด้อบกัดบกัดลูกโตตัวนี้นะเอาไปให้เอ้ยพาไปจับไปให้เราไป เพชรจักตัวตัวผู้นะ
แม่พากินบ่แกเด้อ
ห้องโอนอยู่ห้องโอนอยู่โอนแล้วหรือบ่ แล้วหรือบ่ ห้องมึงอยู่หาห้องมึงอยู่โอนแล้วหรือบ่เดี๋ยวแกงไหม้อะ ให้ไผกินนะ
อืมแน่เลย
ให้โอนบ่นะ อย่าเฮ็ดได้หมุดจื้อได้ดู ตัวผู้เพชร เออไว้ของเก่าลูกไม่ไว้ของเก่า
มาม่า เอ้ย เอ้ย
พี่จะมา
อันนี้แมงแข้งพี่น้อง แมงสดิ้ง
อืมหอมแก้มนะบัดนี้
โอเคจ้ะเนาะพี่น้องเอ้ยป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆพะลุงเอ้ยที่เขามารับชมเด้อเนาะคลิปนี้ก็ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี